นี่ครับไผ่ตรงกับพ่อแว่นแล้วก็มีน้องเพชรน้องพอดนี่พ่อแว่นนะครับ มาที่บ้านยายนะครับบ้านยายคาเฟ่เมืองพลน้ำใสๆนะครับนี่นะฮะ โอ้คนหลายๆครับคนเยอะมากเลย
เฮ้ยขามไปตรงนี้
นะครับ เออ
มีสอนไทยลงคุณ
เนี่ยก็ให้ดูไอเดียไว้แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่มีนา ไม่อยากทำนานะครับก็แปลงนาขุดนะขุดดิน แล้วก็เอาโต๊ะมาใส่นี่อยู่กลางนานะครับพิกัดกลางนาเลยนะครับ รอบๆนี่ก็ยังมีคนทำนาอยู่นะครับ นี่บ้านยายคาเฟ่ นะครับอ่ะลองดูนะครับสำหรับ คนที่มีเงินแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร นะครับมีนามีไร่ก็ ขุดซะ โอเคนะฮะสวยงาม ได้ครับนี่ครับเด็กชายไผ่ตรงน้องพอดและน้องเพชร
ว่ามีเรืออย่างที่
ก็จะมาให้อาหารนะครับนี่วัดนี้ก็จะปลาเยอะมากห่างจากจุดที่เรามาเมื่อกี้
เราอยากขี่ เราอยากขี่เรือ
เออเดี๋ยวให้ขี่
โอ้ยเยส
นะครับ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับอ้าวโรยเลยลูกโรยนั่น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 โอ้โหนั่นนั่นนะฮะ
พ่อแกะไอ้แน่
แกะโรยเลยลูกแกะโรยเลย
แกะผู้ชายเราใส่ฝัน
นี่ครับดูนะครับว่าปลาเยอะขนาดไหนนะครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับเอาเด็กอย่า อย่าเอาพลาสติกลงไปนะลูก อย่าเอาพลาสติกลงไปนะ นะเยอะมากเลยครับ ไผ่ตรงกับพ่อแว่นนะครับนี่ก็มาที่
เออนั่นดินั่นดินั่น้ดิ
นี่ครับ โอ ปลาในปลาใน
ปลาสี
ปลาในปลาในมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆนั้นเลยครับเนี่ยนี่เขตวัดนะเขตอภัยทานนะครับ
ปลาสีเหลือง ตัวใหญ่เลย
เฮ้ยระวังตกระวังตกเด็กน้อยระวังตก
เฮ้ยตัวนี้โคตรตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวนี้ใหญ่สุด
เดี๋ยวตกกันเด้อ
เหลืองอีกนั่นน่ะดูตัวนั้นน่ะ
อ่า bye bye กล้องหน่อยเด็กๆ bye bye กล้องหน่อย
บ๊ายบาย
เออ นี่ครับมีเต่าด้วยครับ เต่าบก เต่าบกครับเต่าบกนี่เต่าบก นี่เต่าบก แต่เนี้ยแต่ก่อนแถวนี้มันก็จะเป็นทุ่งนา โอ้ ปะโถเฮ้ยเดี๋ยวมันแย่กัดนะ อุ้ยนั่นเห็นไหมเต่า
แค่ระวังตกใส่มันเด้อ
มีเต่าด้วย ขับไป ขับไปตามทางเจ้
ก็ขับตามทางเนี่ย
อืมครับนะครับนี่ฮะ เด็กชายไผ่ตรงกับพ่อแว่นนะครับนี่พ่อแว่นอยู่ใน กระจกนะครับนี่ครับนะครับโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วางนะเออไปดิครับชิดซ้ายไว้ดิเลนเราอยู่เลนซ้าย ขับไป เออขับไปให้ ให้มันเออละดูจังหวะรถดีๆลูกดูจังหวะอย่าซ้ายขวา ขับไปให้ตรงทางลูกขับไปเรื่อยๆเออเห็นละขับไป เออมองกระจกขวาเออ มองกระจกขวาเออไว้ด้วย มองหน้า อย่าไปกลางถนนมาก